จางจางวันนี้จะพาทุกคนมาคาเฟ่ลับๆติดริมน้ำพุนพินกันอีกแล้วค่ะ และที่นี่ก็คือร้าน Episode ที่นี่จะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ที่พักเลยค่ะ หลายๆ คนเข้าใจว่าจะต้องนั่งเรือมาอย่างเดียว แต่จริงๆที่นี่ขับรถมาได้ด้วยนะคะ แถมมีที่จอดรถให้ด้วย ก่อนหน้านี้นัทเคยมาที่นี่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบกินอเมริกาโน่ของที่นี่มาก วันนี้ก็เลยมาสั่งอเมริกาโน่กับกาแฟส้มค่ะ แล้วช่วงเสาร์อาทิตย์เขาก็มีชิโอะปัง หรือขนมปังเกลือให้กินด้วยนะ ในแก้วกระดาษน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนัทชอบมาก cute อ่ะ ชิโอะปังที่นี่เขาทำออกมาดีเลยค่ะ แป้งด้านนอกกรอบด้านในนุ่ม นัทจัดมาทั้งแบบ original แล้วก็แบบเป็นเซตเลย แบบเซตเนี่ยก็เอามากินกับเนยแล้วก็ถั่วแดงนัทชอบมาก ได้ความหวานจากถั่วแดง แล้วก็ได้ความหอมมันจากเนย ร้านนั่งสบายอยู่นะ บางโต๊ะเนี่ยปูสาดเลยค่ะ ชิลเกิน ใครจะมาด้วยรถปักหมุดตามโลมาได้เลยค่ะ คาเฟ่เขาเปิดทุกวันนะ